จมูกก่อนแล้ว
ค่ะ
ใต้จมูกอยู่เลย
วันนี้มาอยู่ห้องไตนะคะ มีพี่พยาบาลประจำห้องไตนะคะ ดูแลคนไข้ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการลงเข็มคนไข้นะคะ คนไข้ไตเนี่ยที่ต้องมาทำฟอกเลือดนะคะ คือคนไข้ที่เป็นภาวะไตวายระยะสุดท้ายนะคะ ก็จนคุณหมอต้องวินิจฉัยว่าจำเป็นต้องรักษาโดยการฟอกเลือดแล้วนะคะ ก็ถึงจะมาสู่กระบวนการขั้นตอนของการฟอกเลือดนะคะ การฟอกเลือดก็ทำได้ที่โรงพยาบาลแล้วก็ตามศูนย์ต่างๆนะคะ ก็ลักษณะของการฟอกไตนะคะ ก็ต้องมี ทางเข้าหรือทางออกของหลอดเลือดนะคะ มีสามแบบนะคะ ก็คือเป็นลักษณะของหลอดเลือดเทียมนะคะ ที่ที่ทำมาอาจจะเป็นเส้นจริงหรือเส้นเทียมที่ใส่ที่หลอดเลือดนะคะ แล้วก็เป็น catheter นะคะ หรือว่าเป็นลักษณะของ สายที่ใส่ที่หลอดเลือดใหญ่นะคะ เป็นแบบมีทั้งแบบชั่วคราวกับแบบถาวรนะคะ อันนี้เป็นหลอดเลือดของคนไข้เองนะคะ ที่ลงวันนี้เป็นลักษณะของหลอดเลือดที่ทำเป็นหลอดเลือดเทียมนะคะ เรียกว่า เอ วี เอ วี Graft นะคะ อันนี้ก็เป็นการลงเข็มนะคะ ก็จะมีทั้งทางเข้าทางออกของหลอดเลือดนะคะ ลงเข็มเสร็จแล้วก็เป็นกระบวนการขั้นตอนของพี่พยาบาลคนสวย เตรียมเข้าเครื่องนะคะ คนไข้ก็น่ารักมากค่ะ ดูแลกราฟเป็นอย่างดีนะคะ ปกติแล้วเส้นหลอดเลือดเทียมเนี่ย พวกนี้จะอยู่ได้ตามอายุการใช้งานของคนไข้ที่ดูแลไปด้วยนะคะ บางคนก็ทำได้อยู่ได้หนึ่งปี บางคนก็อยู่ได้ถึงสิบปีนะคะ
ให้แล้วมั้งคุณครูให้แล้วเนี่ยให้ยัง
อันนี้น้องเขาจะ ก็ต้องคอยดูแลทุกวันนะคะ คลำเส้นตลอดเวลา แล้วก็ขณะที่ฟอกเนี่ยก็ต้องดูแลเรื่องของความดันไม่ให้ความดันตกนะคะ เพื่อไม่ให้
มาแต่ข้าวข้าว ยังไม่ได้ไปข้าว
ความแข็งแรงของหลอดเลือดเสียไปนะคะ อันนี้พอแทงเข็มเสร็จก็จะเป็นกระบวนการเข้าเครื่องนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นวิธีการรักษาแบบหนึ่งสำหรับคนไข้ที่มีภาวะไตวายนะคะ ทางเลือกยังมีอีกหนึ่งทางก็คือทางแบบล้างทางหน้าท้องนะคะ ซึ่งเราจะนำเสนอในครั้งต่อไปนะคะ